ล่าสุดนะฮะสำนักบริหารหนี้สาธารณะสบน.กระทรวงคลังก็เปิดเผยข้อมูลหนี้สาธารณะนะครับว่าไทยมีหนี้สาธารณะอยู่ 12.12 ล้านล้านบาท
อืม
คิดเป็น 64.49 ต่อ GDP
โอ้โฮ
ก็ยังไม่เกินนะพี่เสกยังไม่เกิน 70% นะครับ
อืม อืม
แต่ที่เยอะที่สุดเนี่ยคือหนี้ที่รัฐบาลกู้และค้ำประกันอยู่ที่ 10.87 ล้านล้านบาท
ครับ
หนี้รัฐวิสาหกิจอันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม
1.03 ล้านล้านบาทหนี้รัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจ ในภาคการเงินนะครับก็คือรัฐบาลค้ำประกันอยู่ 158,000 กว่าล้านบาทแล้วก็หนี้นะครับที่หน่วยงานอื่นของรัฐเป็นอยู่เนี่ยก็คือประมาณ 60,263 ล้านบาท
ครับ อืม
นะฮะเขาบอกว่าปัญหาของเราเนี่ยพี่เสก มันเกิดขึ้นมาหลังจากโควิดนะครับในช่วงก่อนโควิดนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ
อืม
GDP เนี่ยนะครับเคยต่ำกว่า 40% เมื่อไม่นานมานี้เองนะ
อา อืม
ก่อนโควิดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 40% แล้วก็ ช่วงโควิดเกิดวิกฤตกู้เงินมานะครับที่ 1.55 ล้านบาทนะครับและ GDP ในช่วงดังกล่าวหดตัว
ครับ
แล้วก็อย่างที่เราทราบก็คือการฟื้นตัวหลังโควิดเราบวย
อืม
นะครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยเพิ่มขึ้นมามากเกิน 60% ในยุคของพลเอกประยุทธ์ก็ ต้องหนีละ
อืม
นะครับตอนนั้นเมื่อมันใกล้เฉียด 60% ก็หนีขึ้นมาที่ 70%
ครับ
นะฮะแต่นี่ผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับดูจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้ว บอกว่าให้ เป็นการขึ้นแบบชั่วคราว
อืม
นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีทางหรอกพี่เสกปรับขึ้นแล้วก็ต้องขึ้น
อืม ครับ
นะฮะ ให้กลับมาอยู่ที่ 60% ก็คงจะเป็นไปได้ยากแต่ IMF เป็นค่อนข้างเป็นกังวลพี่เสกว่า ด้วยอย่างที่เราบอกกันนะครับสถานการณ์ที่ค่าใช้จ่ายรัฐเพิ่มขึ้นในขณะที่รายได้มันไม่เพิ่มตาม
ครับ อืม อืมๆ
นะครับตรงนี้มันก็จะทำให้รัฐต้องเข้าไปกู้เงินมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อมันชนเพดานในปี 70 ปั๊บ
ครับ
อันนี้มันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือนะครับของเศรษฐกิจไทย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ต้นทุนในการกู้ต่างๆในเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมีราคา
อืม
แพงสูงขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้ถ้ายิ่งมีความ เป็นไปได้นะครับที่เราจะอันดับความน่าเชื่อถือถูกปรับลดลงอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาวะที่ลำบาก
ครับ
IMF ก็พยายามที่จะเสนอว่า ให้ลดลงมา
ครับ
นะครับให้ลดลงมาอยู่ที่ 60%